เดี๋ยวซื้อของก่อนครับ ซื้อของแป๊บ โค้กโค้กอยู่ไหนโค้ก ไม่มีโค้กเหรอครับ มีแต่
น้ำตาลขวดใหญ่ไม่มีบ่ครับ
ไว้เข้าใจก็ได้ อะไร
เอาไว้รถ
สีหยัง
บอกว่าเข้าใจก็ได้โฮมเดียวกันไปไหน
สีเขียว
สีหยัง เดี๋ยวคนใหญ่บ่มีมีคนน้อย
เอาขวดน้อยก็ได้
สามขวดก็ได้
เออ เดี๋ยวเข้าใจ เป็นเท่าไหร่ครับ กับ น้ำมันผมได้
ยายเป็นเท่าไหร่ยาย
น้ำมันจะขวด
สามครับ
สาม หกสิบน้ำมันหกสิบเด้อบวกไป
ครับผม
เดี๋ยวกาแฟ เอ็มร้อยเออสปอนเซอร์ เอาเก้าอี้บอก
เดี๋ยวว่าเลยแล้ว
อุ่มไผ่ แฟมมิลี่สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแกล้งเบ็ดครับผมนะ พาท่านผู้ชมมาตกปลานะครับนะมากับไต่ของเรานะครับไต่ไต่ด้านหลังนะครับนะ ตอนนี้เราถึงหมายแล้วครับหมายหมายอยู่ด้านหน้านะครับนะหมาย ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ มื้อนี้มาสายเนี่ยพี่น้องเพราะว่าสงเสาผมไปยามบงหนู <laughs> ยามบงหนูก็ฮอดบ่ทื่อได้เดี๋ยวนี้โอ้ยผมคืนนี้เสียมาแต่เช้าได้พี่น้อง ตกชะโดต้องเช้าๆครับนะหวังผลต้องเช้าๆอ่ะโอเคเดี๋ยวติดตามรับชมวันนี้จะมีผลงานไหม <laughs> หรือว่าจะแห้วครับโอเคไป
นั่ง
โอ้
หลายไกลหลายไกล
ไม้แรกก็ฟู่เลย
ไปสายเนาะ
ธรรมดาสายมันยังมีเป๊ะ
อืม แม่นบ่ มาจังได ตะกี้นี่ ก่อไผ่ลง
มองเลยก่อไผ่
ก่อไผ่เขาเจ้า จักตัดอิหยัง เอามาทิ้งไว้ใต้นี่โอ้ย เจ็บเลยปลาดูเขา
เขาอิสลามป่าหรอมั้ง
อือฮึอือมันเลย โอ้คักอีหลี เอาหยังเสียเวลาอยู่ มาเช้า ไปมาเรื่อยๆครับเพราะว่า ยัง ยังไม่หมด กันตายก่อนอยู่อ่ะ
ฮะ
กันตายก่อนอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเต้เอาก็ได้เอาเลย รอดแห้วก็พอ <laughs> คลิปนี้รอดแห้วก่อน
เห็นเป็นโตไปเลย
เออ เดี๋ยวไปตกกระสูบก่อนนะครับ ขอรอดแห้วไว้ก่อนนะคลิปนี้นะ <laughs> ขอรอดแห้วไว้ก่อน บอ
อยากมันก็จากไป
ปลาสูตรก็ขึ้นไปตะนาย
อยู่บ่น้อกันที่ไหนบ่น้อมื้อนี้ กัดหยอกเอาเนาะ
อย่ากัดเหยาะแม่กัดถือรถ เอาเบรกไหลออกจากจากพุ่น
ไหลแล้วนี่ เดี๋ยวได้แล้ว คัน อุ้ยอุ้ย กัดหยอกบอกอีกกัดหยอก
โอ้มาสิกัดกบโดดมั้งนี่
หยอก งานบ่ดีอยู่ว่า เอา กินเหนียวปลาปลาใส่ โอ้ย
เฮ้ยกัดกบโดดวะ สนใจตีนโตหน่อยครับ แม่
อ่ะ โอ้ยพี่ ว้า
น้ำมาบ่
เออ เอาเอ้ยสิกัดดีๆก็พอ
บ่ได้แนมเบิ่งตัวใหญ่อยู่บ่
โลนี่นะ
กำลัง
ข้าวเป็นอีกแล้วกูกัดยอก
กำลังห้าวๆบ่
เออ เดี๋ยวเนาะนี่ฮะโอ้ยป่ามันจะได้อุ้มเนี่ยในพี่อะไรเท่
บ่ได้แนมเบิ่ง
นอกแล้วตะกี้เข้ามาเข้ากับตีรอบนอกเลย ดีกว่า ดีกว่า เส้นเส้น
อะไร
เส้น ก็เก่าเส้น
เก้าเหรอวะ ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศ อ่าวัวก่อนนะครับไอ้ควาย <laughs> ไม่ใช่วัวนะครับควายนะ มันลงเล่นน้ำพี่น้องมันหอน ควายมันร้อนนะครับ นี่บรรยากาศเขื่อนน้ำอูนนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็มามาเที่ยวได้นะครับนะหรือใครอยากตกปลาก็ ติดต่อไตได้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะขึ้นเฟซขึ้นเบอร์โทรไตไว้ให้นะครับ นะ ใครอยากตกปลาก็ติดต่อไตไปได้ ราคามิตรภาพครับผมนะเครื่องดื่มถือมาพร้อมแม่นบอ <laughs> บรรยากาศครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวตกปลาต่อ เมื่อกี้กัดของไตไม่โดนนะครับ แม่ไต top form มากครับวันนี้นะ กัดสี่ห้าครั้ง ไม่ใช่กินกบโดดได้
โอ้ยกะว่าถือได้กี่เกี่ยววัดละเด้
เออ คนละตัวแน่นอนครับตัวนี้
นี่นะเด้
ตัวนี้ว่าใหญ่กว่าตัวนั้นอยู่ดอก โอเคครับหลังจากที่ตกไปได้ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงนะครับนะ ตัวนี้ก็เวลา สิบโมงกว่า สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวเศร้ามือก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนนะครับแล้วก็ทานข้าวนะ แล้วค่อยลุยต่อ เมื่อเช้านี้มีกัดของไต่สองสามเทครับพี่น้องนะ กัดสองสามครั้งนะครับแต่กัดไม่โดน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอนั่งพักแล้วก็ ทานข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยลุยต่อ โอเคครับ ลุยต่อครับหลังจากทานข้าวเสร็จ วันนี้มีเหยื่อสดด้วยนะครับ มา เมื่อกี้กัดของน้องเข้าไปไม่โดนนะครับ ไม้เดียวรู้เรื่อง <laughs>
ต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ไฟล์เสียงมีปัญหา แต่ปลาเสือกกัดพอดีเลย เอ้ย สิริเซ็งเลย ฟิก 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 จากพะเลอไดเดวนี้ ฮาวเลอร์ เซ โพดเส สิริ เว้า ผู้ไทย มิเป็น ปานเลอเดอร์
เห็นปลาโดบ่ครับบางใจนะ บ่เห็นเลยบ่ ยวนผู้กระแตผู้บ่ โอ้ ครับ ครับ โอ้ ครับ
บ่นับได้ข้างหินตัวนี้
แต่ก่อนนี่บ่
อืม น้ำมันสิฮอดนั่นคือก่อนนะ มาดูดิคลิปกระสร้างไว้มัน บ่ได้สน
เอาละครับไตโดนแล้วนะครับ เป็นปลากระสูบนะครับนะ ปลากระสูบไตโดนแล้วนะครับตัวที่สามนะสองตัวแรกไม่ได้ถ่ายนะครับ โอ้ใสสวยเลยนะครับตัวนี้นะ นี่ใสสวยโชว์ปลาหน่อยครับ ใสสวยเลยครับกระสูบ โอเคครับเดี๋ยวตามตัวต่อไป เพราะว่าเห็นฝูงขึ้นแถวนี้ครับ โอเค มา เดี๋ยวลองใช้กระดีนะครับเดี๋ยวใช้กระดีตีลองดู เพราะว่าผมไม่มีชุด ยู แอล นะครับนะ <laughs> มีแต่ชุด ยู แอล นี่ครับลองดู โอ้ย หมายแรกก็สายฟู่เลยครับ บ้านนั้นบ่ ไปขวา บ่ <laughs> โอ้โหติดหิน เอาละครับไต่โดนอีกแล้วนะ เป็นปลากระสูบนะครับ ไซส์กำลังสวยๆเลยโอ้โหสุดยอด อืมไซส์สวยครับ ส่วนผมต่อช็อก สายหาดกลางอากาศโอ้ อ่ะโอเค เดี๋ยวตามตัวต่อไป โอเคครับ หลังจากที่มื้อนี้อ่าได้ออกมาแก่งเบ็ดทริปตกปลาเขื่อนน้ำอูนนะครับ วันนี้ได้ปลากระสูบสี่ตัว สองตัวแรกไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ่ายสองตัวหลังนะครับ ไตนะครับโดน แต่ไม่ใช่ผม <laughs> ส่วนผมแห้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นๆ บรรยากาศดีครับผมนะ อากาศดี อ่ะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน แบตกล้องก็จะหมดแล้ว สวัสดีครับ